สวัสดีครับ สวัสดีครับ พบกับแซม RDD Car Center รถหมดสัญญาเช่าในเครือของอาคเนแคปิตอลนะครับผม วันนี้แซมมาแนะนำ nissan teana กันบ้างนะครับ เข้ามาแล้ว หนึ่ง คันนะ คันนี้ nissan teana นะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะครับผมตัว XL นะ คันนี้ตัว XL นะครับผม เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน นะ ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม เพิ่งปรับราคาลงมานะครับ จาก หกแสน กว่าบาทเหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ มีคันนี้คันเดียวรถสวยๆนะอลองดูก่อน ลองดูก่อนนะ ไฟหน้าสวยๆเลย ดูไฟด้านหน้าก่อน อ่ะ ไฟตัดหมอกก่อน เป็นแบบฮาโลเจนนะครับ นี่แบบฮาโลเจนนะ อันนี้ไฟหน้าสวยๆใสๆเลยนะ ไฟด้านหน้านี้เป็นไฟหน้าเป็นแบบซีนอนนะ เป็นโปรเจคเตอร์ลูกแก้วนะ อันนี้ไฟเลี้ยว นี้ไฟส่องสว่างตอนกลางวันนะ สวยงามนะ สวยเลย นี่นะ ดูก่อนกทหนึ่งหกสองสามนะ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็ติดเช่นกันนะครับผม นี่ นี่นะ รถยังไม่ได้มีการล้างหรือว่าปรับสภาพยังไม่ได้ขัดสีนะ มันก็อาจจะดูเรียวๆ ดิบๆ นิดนึงนะ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้านะ เครื่องนิ่งๆ ดูเสียงเครื่องนะครับ นิ่งๆเลยนะ ดู นี่นะครับ นี่น็อตฝากระโปรงหน้าน็อตเดิมๆนะ ไม่เคยแกะไม่เคยแงะนะครับดูซีลยาแนวดูตรงเลย นี่นะ ซีลยาแนว เนี่ยเล็บจิกไปเนี่ย อ่า เนี่ยเล็บจิกไปนะ ยังนุ่มๆอยู่นะ มันยังเด้งๆนิ้วอยู่คือฝากระโปรงเดิมๆนะครับ นี่ เนี่ยรูกลมๆคมๆ เนี่ยเม็ดอาร์คอยู่นะครับ สติกเกอร์อยู่ครบๆนะ เนี่ยสติกเกอร์มอกนะครับ อีกฝั่งหนึ่งต้องเหมือนกันนะ นี่ดูยาแนวตรงแนวเลย นี่นะ สวยๆ นี่ ในส่วนของเบ้าหัวโช้คก็สวยงามนะครับผม นี่นะ สวยงาม หน้าเดิมๆครับ พุกยึดครบๆนะ พุกยึดครบๆเลย นี่นะ ครบๆนะครับผม สวยครับ คันนี้สวยนะครับ หน้าเดิมๆนะ ตัวนี้นะอ่ะลองปิดฝากระโปรงนิดนึง นี่ รถมันยังมีเลอะนิดนึงนะ เลอะฟงเลอะฝุ่นอยู่นะครับผมยังไม่ได้ล้างนะ ดู นี่นะครับผม นี่ ปีสิบแปดนะครับ จดปีสิบเก้าสีขาวมุกนะครับผม ยางเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่นะครับ ยางปีรู้สึกเป็นยางปีสองพันยี่สิบสอง เป็นของมิชลินนะ นี่มิชลิน Pilot Sport ห้า นี่ครับ ยางสัปดาห์ที่ สี่สิบ ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ของมิชลิน ก็จะมีรอยแม็กมีรอยครูดนิดหน่อยนะ ตามการใช้งานนะ นี่ยังใช้ได้อยู่นะ ยาวๆ ดู หน้ายางสวยๆอยู่นะ ในส่วนของตัวภาษีหมด ยี่สิบห้า เมษายน หกแปด นะครับ ต่อให้เรียบร้อยแล้ว นะครับผม นี่นะ มีกล้องด้านนี้นี่ด้านซ้ายด้วย นี่นี่นะกล้อง เดี๋ยวดูด้านหน้าก่อน อ๋อ มีกล้องรอบคันเลยนะครับผม นี่กล้องรอบคันนะ นี่นี่กล้องรอบคัน กล้องหน้าอยู่นี่นะครับ กล้องหน้าอยู่นะ กล้องรอบคันเลย ในส่วนของตัวมือเปิดมาพร้อมกับตัว Smart Keyless นะครับผม นี่ภายในเป็นเบาะหนังสีดำสนิทเลยนะครับ เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะ นี่เบาะไฟฟ้าคู่หน้า แผงข้างก็มันเหมือนแบบเป็นเล่นลายอยู่เนี่ย ลายเหมือนลาย อะไรลาย ลายสามมิติเลยสักอย่างเนี่ยครับ ก็เก๋ๆไปอีกแบบนะ อันนี้เป็นแผงข้าง หุ้มหนัง ซอกสวยงามอยู่ดูน็อตเนิร์ดไม่ขยับนะ นี่นะ ไม่ขยับเลย สวยๆ สำเนาเล่มปี สองพันสิบแปด หนึ่งร้อยสามสิบหก แรงม้าเชื้อเพลิงเป็นเบนซินนะครับ สองพัน ซีซี นะ ลำดับที่หนึ่งอาคเนแคปิตอลนะครับผม แล้วก็นี่สมุดคู่มือการรับประกันยังอยู่เลย เปิดก่อน อ่ะ ดูนี่ นี่นะ ออกที่สาขา เทพารักษ์นะครับ สยามนิสสัน นี่นะครับ เนี่ย หกสอง อันนี้ปี หกเจ็ด ก็ ห้า ปีแล้ว ปี สิบแปด นะครับผม ยางก็เพิ่งเปลี่ยนมา เนี่ย ยางเพิ่งเปลี่ยนมาหมดวารันตีธันวาปีที่แล้วนะครับ เนี่ย เปลี่ยนมาวันที่ ยี่สิบ เดือน สิบสอง ปี ยี่สิบสอง หมด ยี่สิบสาม นะ ปลายปี นะครับ ถุงลมนิรภัยคันนี้มีอยู่ สี่ ลูกนะ มีคู่หน้า คู่หน้านี้ สอง ลูก แล้วก็มี มีข้างเบาะ เนี่ย ข้างเบาะอีก สอง ลูกนะครับ เป็น สี่ ลูกนะครับผม คอนโซลกลางก็เนี่ยมีเหมือนลายสามมิติอยู่นะครับผม แล้วก็กุญแจรีโมทครบ สอง ดอกนะ เกียร์แบบนี้นะ แล้วก็นี่เป็นช่อง ช่องเก็บของเก็บของนะ ช่องเสียบตรงนี้จะเป็นตัว ยู เอส บี แล้วก็นี่เป็นช่องกล้อง สิบสอง โวลต์นะ นี่หน้าจออยู่ด้านนี้นะ เดี๋ยวพาไปดูอีกครั้งหนึ่ง ส่วนแอร์แบบออโต้ นะ นี่ แยกอุณหภูมิความเย็นซ้ายขวาของใครของมันนะ สวยๆเลย ด้านท้าย มีแอร์สำหรับผู้โดยสารด้านท้ายให้ด้วยนะนี่ แล้วก็ที่เท้าแขนก็ มีช่องใส่แก้วสองใบนะครับนี่ นี่เบาะหลังสามารถพับได้นะ มันจะมีตัวดึงอยู่ด้านหลัง แซมพาไปดู อ่ะ นี่เบาะเนี่ยเราก็ดึงดึงเข้าหาตัวอย่างนี้นะครับพับราบไปได้นะ อ่ะดูด้านในก่อนดู ท้ายไม่โดนนะครับเห็นเม็ดอาร์คไหมครับเนี่ยคมๆเลย นี่ชัดๆเลยนะครับเนี่ยคมๆนะ เราลองดูฝาท้ายก่อนมีการแกะไหมนี่ หัวน็อตไม่ขยับนะหัวน็อตไม่ขยับนะครับผม นี่นะครับหัวน็อตไม่ขยับนะท้ายเดิมๆไม่เคยทำสีเลยเนี่ยยาแนวส้นตรงแนวเลยนี่นะ สวยงามสวยงามเนี่ย เม็ดอาร์คอยู่ครบๆนี่อีกฝั่งหนึ่งต้องเหมือนกันนะนี่เม็ดอาร์คก็ยังอยู่นะครับ สวยงาม อุปกรณ์เครื่องมือครบนะครับเนี่ยครบคันล้ออะไหล่ ยังอยู่ครบนะดูเส้น ยังไม่เคยแตะพื้นเลยนะครับเส้นเนี่ยเห็นไหมครับไม่เคยแตะพื้นเลย นี่นะครบๆเลย ยางก็เป็นของมิชลินนะล้ออะไหล่ ล้ออะไหล่จะเป็นขอบสิบแปดนิ้วนะ เป็นแม็กหรือเปล่าอ่าเป็นแม็กด้วยนะล้ออะไหล่เป็นแม็กด้วยแม็กแบบที่ติดติดมากับตัวรถเลย นะครับผมสวยงามนะ ดูท้ายเนี่ยเดิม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 ๆนะครับผม ถือว่าสวยนะ อาจจะติดที่เลขไมล์นิดนึงแสนเก้านะครับผมก็ลองคุณลูกค้าลองพิจารณากันดูนะครับผม ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทนะห้าแสนสี่หมื่นเก้าพันบาทยังไง ลองดูก่อนลองดูก่อนนะ นี่อ่ะ ถือว่ารถไม่โทรมไม่ช้ำนะ ผมว่าสวยอยู่ นะ ในส่วนของฝั่งคนขับนะครับแผงฝั่งคนขับมี Memory Seat ด้วยนี่ครับนี่ Memory Seat นะ แล้วก็กระจกเฉพาะฝั่งคนขับเป็นแบบอัตโนมัตินะนะกดเนี่ยจะเป็นแบบอัตโนมัติเฉพาะฝั่งคนขับนะ อันนี้ก็คือพับกระจกมองข้างไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะ central lock ล็อกกระจกสามบาน แล้วก็ตัว เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับเช่นกันนะ นี่ด้านข้างซอกเซิร์กสวยอยู่ นี่นะนี่สติกเกอร์ลมยางยังอยู่ครบๆเลย สวยๆนะ ปุ่มนี้เป็นปุ่มปรับในส่วนของความสว่างของตัวหน้าจอเรือนไมล์นะ อ่ะ ลองดูซิ อ่ะสมมติสมมติมันแยงตาเนี่ยเราสามารถที่จะ drop ได้ มันอาจจะมองไม่เนี่ยครับเนี่ย drop drop ไป ความสว่างนะ แล้วก็ปุ่มกดทริป สามารถเลือก trip A trip B เนี่ยเรา reset ได้นี่นะครับด้านนี้นะ แล้วก็มีโหมด ต่างๆโหมด Eco Mode นะครับ แล้วก็ปลดปลดไอ้นี่ในส่วนของ ผ้าหลังคาด้านหลัง เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวสักครู่นะ อ่ะนี่นี่กด กดเนี่ยครับ เนี่ยมันก็ปบเนี่ยครับเห็นไหมครับ นี่นี่เราสามารถที่จะกดปุ่มได้ ปุ่มมันจะอยู่ที่เท้าด้านนี้ครับนี่ปุ่มอยู่ด้านนี้นะปุ่มอยู่ด้านนี้นะครับผมอันนี้เป็นปุ่มเปิดฝาถังอ่าเปิดฝาหลังกระโปรงหลังนะครับผมด้านนี้นะ พวงมาลัยก็หุ้มหนังนะครับ ยังไม่ลอกนะยังไม่ลอกนะครับผมยังไม่ลอกนะครับผม วิทยุก็สามารถรับสายวางสายได้นี่ด้านนี้นะครับเป็นพาวมัลติพวงมาลัย multifunction ทั้งหมดนะครับผม เลขไมล์หนึ่งแสนเนี่ยครับเลขไมล์หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน สามร้อยสามสิบเก้ากิโลเมตรที่ใช้งานไปนะครับผม เนี่ยเลื่อน เอฟ เอ็ม ได้เนี่ยครับ นี่นะ แล้วก็ในส่วนของตัว กล้องมองหลังจะโชว์อยู่ด้านนี้นะนี่กล้องมองหลังนะครับผม โชว์อยู่ด้านนี้เลยนะ ลืมบอกไปครับตัวนี้จะมีในส่วนของตัว ซันรูฟด้วยนี่เรากดด้านนี้เนี่ยซันรูฟกด ปื๊ด นี่เลื่อนนะครับซันรูฟนี่นะ โอ้มีซันรูฟให้ด้วยนะครับผมก็โอเคอยู่นะครับผม ใส่ใส่แว่นกันแดดนี่นะครับ กดเปิดไฟอ่านี่นะ นี่นะเป็นแบบนี้นะครับผม วิทยุเป็นของ Bose ด้วยเสียงก็แน่นๆตึบๆไปลองดู อ่ะนี่ นี่ นี่นะ แล้วก็มีที่เท้าแขนก็จะมีช่อง เหมือนช่องเสียบชาร์จอยู่อีกช่องหนึ่งนะครับซ่อนอยู่นะ ดีก่อนโอ้ เสียงเพลงเพราะดีนะครับผม ก็ลองพิจารณากันดูนะครับปีสิบแปดเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นสามพัน นะครับกับราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับยังไงลองพิจารณากันดูนะชอบไม่ชอบอย่างเงี้ยชอบหรือไม่ชอบยังไงคอมเมนต์มาได้นะแต่อย่าคอมเมนต์แรงนะครับผม หรือถ้าเกิดใครสนใจอยากจะมาดูตัวรถก็ได้นะโทรหาแซมก่อน ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับ ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะรถจอดอยู่ที่ไบเทคบางนานะครับผมติดกับไบเทคบางนาเลยอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยติดกับไบเทคบางนาเลยนะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมปีสิบแปดจดปีสิบเก้านะครับนะครับผมใครสนใจโทรมา ศูนย์ แปด หก สาม ห้า สี่ สาม หก เก้า สอง นะครับคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ